ใส่หลังหล่าบ่มานปลาถือแต่เต่า ไปยามยามมือเศร้าคำพ่อถือแต่โพน โนนโนนมีแต่หญ้ายับลงมามีแต่ยุ่มหากไผ่ ยับเข้าไปในในผัดแห่งยุ่งคือกุ้งสิแขวนดีเหมือน วันนี้ พวกเราทั้งหลายที่เป็นชาวพุทธบริษัท ได้ฟังธรรมตลอดพรรษา พรรษานี้ก็ยี่สิบครั้งแล้ว ที่ดูดูกันก็ล้วนแต่เป็น เอฟ ซี ที่ติดตามโครงการธรรมสัญจร ตลอดพรรษานี้ ก็ถือว่าพวกเราทั้งหลายเอาใจใส่ ในหลักธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพวกเราทั้งหลาย ได้ฟังเทศน์ฟังธรรมแล้ว พวกเราทั้งหลายก็เอาธรรมะที่พวกเราได้ยินได้ฟังนั้น มาชำระจิตใจของตนเอง ให้ผ่องใสอย่าให้มันยุ่ง คือใส่หลังหล่าเด้อ บัดนี้โครงการธรรมสัญจรนี่สุดท้ายแล้ว แกงกะสิไลล่าหมอเครือเขาห่อเสียไกลจากโพนคอย มาคอยลากีบกี้ปีกล้วยสีสั่งเครือ เสือสิจากป่าเนื้อไปหาเหยื่ออยู่เทิงเขา ภูงัวควายกะสิไลลาเข้าปล่อยทำเลฤดูแล้ง บัดนี้ต่างคนต่างไปหนาที่บัดนี้ พระเจ้าประสงค์ครูบาอาจารย์ทั้งหลายเมื่อออกพรรษาแล้วก็จะ ปฏิบัติหน้าที่ไปคนละทิศละทาง น้อยนักที่จะมารวมกัน ประชุมกันทำกิจกรรมของคณะสงฆ์ แต่อย่างน้อยๆแล้วพวกเราทั้งหลาย ก็อย่าลืมสวดมนต์วัดพระธาตุเชิงชุม อันนั้นเป็นเป็นสิ่งที่พวกเราจะต้องทำต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าโครงการนั้น เป็นโครงการที่ดีมาก เป็นที่ยกย่องชมเชย ในหมู่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ ทั่วโลก เขาก็ติดตามการสวดมนต์ไหว้พระของคณะสงฆ์จังหวัดสกลนคร แม้แต่โครงการธรรมสัญจร ที่พวกเราได้กระทำกันในแต่ละทุกอำเภอนั้น เขาก็ต้องการอยากดูวัฒนธรรมประเพณี อยากดูการแต่งกายอยากดู วัฒนธรรมการทำอาหาร แม้แต่การฟ้อนการรำการแสดงการต้อนรับปฏิสันถานต่างๆเขาก็ติดตามเราอยู่เหมือนกัน ดังนั้นจึงขอให้พวกเราทั้งหลาย ได้ร่วมกันอนุรักษ์โครงการวัฒนธรรม โครงการธรรมสัญจร ให้เป็นประเพณีอันดีงาม สืบต่อไปของจังหวัดสกลนคร ดังนั้นจึงขอให้พวกเราเหล่าพุทธบริษัททั้งหลาย ยึดมั่นในพระรัตนตรัย ก็ขอให้พวกเราทั้งหลาย อย่าได้ออกนอกลู่นอกทาง นอกหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันนี้ท่านพระครูมงคลสุขวัฒน์ เจ้าคณะอำเภอเต่างอยท่านเป็นประธานอำนวยการ โดยมีท่านพระครูศรีเจติยาภรณ์ เป็นประธานดำเนินงาน วัดนี้เป็นวัดบ้านเกิดของท่านพระครูศรีเจติยาภรณ์ มหาธนวิทย์นั่นครับรู้จักอยู่แต่ว่าชื่อเพื่อนนั้นพระครูศรีเจติยาภรณ์ วันนี้ท่านก็ดีใจฝากขอบคุณ มายังคณะสงฆ์และพี่น้องทั้งหลายที่เข้าร่วมโครงการ ซึ่งโครงการนี้ก็ได้จัดได้ดีมากหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดก็ ยกย่องว่าจัดได้ดีมาก และก็ขอขอบคุณทางฝ่ายบ้านเมือง ซึ่งมีท่านนายอำเภอ เต่างอยเป็นประธาน ได้อำนวยการจัดงานในคราวครั้งนี้ยิ่งใหญ่อลังการ และ ก็ขอ ขอบคุณไปยังท่านนายกชูพงษ์คำจวง ท่านนี้สำคัญมาก ท่านได้ ให้การอุปถัมภ์ ในเรื่องพาหนะเกี่ยวแก่พระนักเทศน์ก็ดี ต้อนรับพระผู้ใหญ่ก็ดีทั้งรถทั้งคนขับทั้งน้ำมันตลอดปี ดังนั้นก็ฝาก ท่าน ภรรยาท่าน นายกชูพงษ์ ว่าท่านหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดหลวงพ่อที่ปรึกษาท่านฝากขอบคุณ ในวันนี้พวกเราเหล่าพุทธบริษัททั้งหลาย ได้ร่วมกันบริจาค ธนบัตรปัจจัย บำเพ็ญทานบารมี ได้ปัจจัยทั้งสิ้น เป็นจำนวนเงิน สามแสน หกหมื่นเก้าพัน สองร้อยยี่สิบหก บาท อันนี้สุดท้ายนี่เด้ออันนี้จื่อไว้คักๆเด้อ สามหกเก้า สองสองหกเด้อ
สาธุ
อ้าวรับพรเด้อ